เอาเลย
สวัสดี
สวัสดี
วันนี้ อยู่ในช่วง Immortal นั่งเล่น
ครับผม
จะมา cover เพลง เพลงนี้ก็เป็นเพลง
ขนสีทองนะครับ
เพลงที่เท่าไหร่เพลงเนี้ย
เพลงที่300 300
300แก
300
300ของวงเรานะครับ
300ลบ
นี่เป็นมือกีตาร์
โซโล่
และข้างหลังเป็นมือกีตาร์คอร์ดนะครับ
เพิ่งไป
พี่ป๊อป
ไปโรงเรียนมาครับ
ไปโรงเรียนมา
โดนเรียกห้องปกครอง
เขาจะไล่ออกครับ
น่าสงสารครับ
ทำผู้หญิงท้องครับ
หญิงนะ ผมคือผู้หญิงมา
ทำเด็กอนุบาล2ที่โรงเรียนท้องครับ
เอาเลยเอาเลยครับป๊อปไอ้ป๊อปเป็นแฟนมิ้นใหญ่เอาเลย
โอเคครับมา
1 2 3เริ่ม
เติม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  ขึ้นยังวะ
ไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ
กีตาร์ดังๆหน่อยกีตาร์
หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน
เย่เย่
หลับลงคาใดอยากนอนไม่ยอมตื่น เกิดทุกค่ำคืน
ไอ้ป๊อปมึงก้มลงมาดิ เอองั้นแหละ
ก็ได้แต่เพลอแต่ฝันลมลม
โอ้ย
ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เอ
เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว
กูเริ่มเมื่อย
เต้นรำกันเถอะป๊อป
ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ ก็ได้ออกไป
เพราะว่ารักเธอ
เมื่อกี้ทำอะไรวะ
เวลาที่เธอ ส่งยิ้มมา
โอ้ย
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
ตึงตึงโต๊ะตึงตึง
เข้าใจสักคน
สักคนสักคนสักคนนะจ๊ะ แต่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  แต่แต่
แดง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 
แดงแดง
แดงแดงแดงไอ
แดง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 
แดงแดงพอดีมน้องเดีย
เป็นแม่มันแล้ว
เออแม่ดีม ร้องดิเอาร้องดิเฮ้ย
บอกว่ารักเธอ เย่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 
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
โอ้เย่
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
เย่เย่
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
โอ้เย่
เข้าใจสักคน ไปเลย20%จบยัง
10แล้วเหรอ ไปจังยิ่ง40
หากเธอมีใครก็บอกกันสักหน่อย
ตึมโต๊ะตึมตึมตึมโต๊ะโต๊ะตึม
อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย
โอ้เย่
ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย
โอ้เย่
ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าใจ
โอ้เย่
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
โอ้เย่
เวลาที่เธอ
ต้องยิ้มมา
โอ้เย่
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
โอ้เย่
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
โอ้เย่
ไม่ได้อัดเล่นๆนะครับ มีผู้ฟังครับ ผู้ฟังครับ ผู้ฟังก็หันหน้ามาครับ
พอแล้วพอแล้วป้าข้างบ้านเขาบอกให้ไล่แล้วพอแล้วเฮ้ย
โอเค